ครับเพื่อนๆ พอเรานำหมึกไปล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำหมึกมาเสียบไม้นะครับ ดึงกระดองด้านหลังของหมึกออกนะครับเพื่อนๆ เสียบไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ พอเราเสียบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ไปครับ ก่อไฟครับเพื่อนๆ ย่างเลยครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องเก่งกินแซ่บอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้เก่งมีเมนูมานำเสนอนะครับ ย่างหมึกไข่นะเพื่อนๆ ย่างหมึกไข่ ไซส์ไม่ใหญ่แต่ไข่เต็มที่นะครับ หมึกไข่ถาดยักษ์นะเพื่อนๆ หมึกตัวนี้นะครับ แต่ถาดใหญ่นะ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ มา กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเพื่อนๆ กินกับแตงกวาเช่นเคยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ หยดๆนะฮะ ตัวละคำได้เลยครับ ฟินมากเลยเพื่อนๆ เอากระดองมันออกไปหมด นะครับ หยดหยดเยิ้มเยิ้ม ไข่นะเพื่อนๆ ไม่มีไซส์ใหญ่นะเพื่อนๆมีแต่ไซส์นี้แต่ดูไข่ เขาเรียก เล็กพริกขี้หนูนะเพื่อนๆไข่เต็มคำ ตัวเล็กเราก็ใส่2ตัวเลยนะครับ โอ้ดูไข่ สุดยอดครับ อื้อหือ มาครับเพื่อนๆพี่น้องๆมากินหมึกย่างกับเก่งนะครับ หมึกไข่ย่างจิ้มซีฟู้ดยั่วๆเลยเพื่อนๆ ดูฮะ สุดยอดครับไร้ที่ติ <laughs> ยิ้มได้ครับ สุดท้ายคำนี้ สามตัวเลยเพื่อนๆ จะเข้าปากได้ไหม เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ก็ต้องขออนุญาตลาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ที่สำคัญกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเก่งกินแซ่บด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ